หวยไปมาไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูเป็นมวยไทยทุกท่านครับวันนี้วันที่ 7 เมษายน 2565 ผมมวยหูเป็นมวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยช่อง 3 นะครับซึ่งจะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 ครับนะจะถ่ายทอดจาก เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเวลาประมาณสักเที่ยง 15 นาทีนะครับประมาณสักเที่ยง 15 นาทีหรือว่าเที่ยง 20 นะครับนะก็ถือว่าเป็นรายการมวยช่อง 3 นะครับรายการมวยช่อง 3สำหรับ การวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมก็ต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์ มวยทุกคู่อย่างเต็มความสามารถแล้วนะครับนะส่วนผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามวยที่ผมชี้ตัวเล่นผิดพลาดก็ ไม่ต้องเสียกำลังใจครับเพราะว่าผมมาวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกให้กับทุกท่านเป็นประจำอยู่แล้วทาง YouTube นั่นเองนะครับนะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผม1ครั้งนะครับนะครับฟังผมวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจผม1ครั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับนะที่ผมจะได้ลงให้เรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าผม เป็นมวยหูที่จะลงเป็นมวยหูที่วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกทุกคู่นะครับนะเพราะว่าชี้ตัวเล่นให้กับสมาชิกก่อนมวยชกทุกครั้งทุกคู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมจะชี้ตัวเล่นก่อนชกให้กับสมาชิกได้นั้นก็จะต้องมีการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยแล้วก็ทำการบ้านนักมวยแต่ละคู่มาเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ <coughs> ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะตู้ก็อย่าลืมนะครับนะมวยหูเดือนละ 1,000 บาทนะรายเสียงเดือนละ400 บาทรายเสียง VIP ก็700 บาทรายมวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ 2,000 นะครับนะสำหรับท่านใดที่อยากจะทดลองฟังก็มวยหูนะครับทดลองฟังมีเฉพาะมวยหูรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละ300 บาทนะครับนะ ท่านใดที่ยังไม่เคยฟังผมภาคมวยก็สามารถที่จะฟังได้ทางช่อง YouTube ซึ่งผมลงไว้ให้ทุกสัปดาห์นะครับนะสัปดาห์ละคู่2คู่ก็แล้วแต่นะครับนะแต่ว่าก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับนะถ้าเกิดว่าชอบการภาคมวยแบบผมตามสไตล์ผมนะก็ ซึ่งคิดว่าภาคมวยอาจจะไม่เหมือนใครนะครับนะอาจจะไม่เหมือนใครเพราะว่าภาคมวยที่ละเอียดมากรู้ข้อมูลมวยมากแล้วก็ภาคมวยอย่างเดียวนะครับนะไม่ลุ้นไม่เชียร์ในเรื่องของการได้เสียใดๆทั้งสิ้นนะครับนะดูราคาบนล็อกดูอาวุธมวยบนเวทีแล้วก็ภาคมวยให้กับสมาชิกชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกวิเคราะห์เกมรูปเกมอะไรต่างๆให้กับสมาชิกนะครับนะเพราะว่า นักมวย ที่ผมทำการภาคนั้นก็ถือว่าผมได้ศึกษามาและเป็นอย่างดีนะครับนะภาคมวยด้วยสมองครับนะ สมาชิกก็จะเสียยากนิดหนึ่งนะครับนะก็ถ้าสนใจก็สมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 ได้เลยนะครับนะเมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็การันตีว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจครับที่ให้กันเสมอมาแล้วก็ทำให้ มีการ มีคลิปขึ้นทาง YouTube จำนวนมากมายจากผมนะครับนะเพราะว่า เมื่อก่อนนี้ผมก็ลงเฉพาะช่อง 7อะนะแต่ว่าช่วงหลังนี่ปีนี้ครับมี กำลังใจที่ดีครับนะเพราะว่าได้รับการสนับสนุนถ้าเกิดว่าชี้ตัวนี้ก่อนชก ชนะ 4-0 ไม่ว่าช่องไหนช่องใดก็ตามนะครับนะถ้าเป็นก่อนชกนะครับก็จะได้รับโบนัสทันที1กำปั้นนะครับนะสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้ก็ผมก็สามารถที่จะทำได้ก็ได้รับโบนัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ปีนี้ก็จะสนับสนุนกันทั้งปีครับนะเพื่อที่ให้วงการมวยของเรานั้นเดินหน้าต่อไปได้นะครับนะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพักยก77ผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการนะครับนะมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปได้นะครับนะที่มีตัว at นำหน้านะครับนะ PAKYOK77 ได้เลยนะครับนะก็การันตีในเรื่องของ การเงินนะผมการันตีในเรื่องของการเงินแล้วก็อยากจะลุ้นอยากจะเชียร์กันนี่ก็ตามสบายได้เลยนะครับสนุกสนานอย่างแน่นอนนะฟังผมแล้วไม่มีที่ลุ้นที่เชียร์ก็ add ไปเลยครับนะแอดพักยก77นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มฟรีนะกลุ่มฟรีซึ่ง จะมีข้อมูลมวยวันธรรมดาให้นะครับที่ผมไม่ได้ลงหลังช่างนะแล้วก็จะมีวันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะมีราคาแบบวิต่อวินะครับในช่อง3แล้วก็ช่อง7พร้อมกับข้อมูลมวยหลังช่างให้นะครับนะถ้าสนใจเข้ากลุ่มฟรีนะครับนะเข้ากลุ่มฟรีสามารถพูดคุยกับผมได้ทางกลุ่มไลน์ฟรีทางกลุ่มฟรีนี่ก็ ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับนะช่วงนี้นี่ลืมงานเยอะนะครับงานเยอะแต่ว่าเดี๋ยวของช่อง3นี่แหละเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับนะใครอยากเข้าช่องฟรีก็กดลิงก์แล้วก็เข้าฟรีไปอยู่ที่ กลุ่มผมกลุ่มไลน์ฟรีได้ทันทีเลยนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ช่อง3ประจำวันเสาร์ที่9เมษายน2565นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงขาวผ่องศักดิ์พินโยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินปลายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยมวยคู่นี้ชกกันพิกัด121ปอนด์นะครับ สำหรับรายการมวยช่อง3ซึ่งผม ลงคลิปช้ามากนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของรายการมวยช่อง3นั้นไม่เรียบร้อยนะครับมีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนกันเยอะนะครับนะ ข้อมูลมวยที่ผมนำมาลงให้ณเวลานี้เวลาเที่ยงกว่าๆของวันที่7เมษายนนี้ถือว่าเป็นข้อมูลมวยที่อัปเดตที่สุดแล้วนะครับนะล่าสุดเลยนะครับนะ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงขาวผ่องนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการด้วยของชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงขาวผ่องศักดิ์พิญโยในชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก20 ครั้งเคยแพ้น็อกให้ทางด้านของคู่ชกในเวทีโรง2ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่2ทั้งในยกที่3ทั้ง2ครั้งแหละนะแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกใน3ครั้ง เป็นการชนะน็อกในยกที่3มากที่สุด2ครั้งปัจจุบันอายุ18 ปีสูง175 เซนติเมตรจากนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อคู่นี้นี่เป็นดาร์บี้แมตช์เมืองนครศรีนะครับเพราะว่าทางด้านของคู่ชกนั้นเป็นมวยนครศรีธรรมราชด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลพลายพยัคฆ์แอนนี่มวยไทยนี่ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนของในบูสู้ดุดันยัน5ยกระบุของเขาชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมนะครับนะก็เป็นมวยที่ชก วงในเก่งกว่าวงนอกเช่นกันเพราะมวยคู่นี้ก็คงจะดวลเข่ากันสนุกเลยนะครับนะแต่ว่า ทรงมวยนี่ออกจะเป็นรองนิดหนึ่งนะค่อนข้างที่จะอ่อนแอนเก่งกลางไปนิดหนึ่งแล้วก็ฝีมือมวยกระดูกมวย ในเรื่องของฝีมือมวยวงนอกหรือว่าเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆนี่ความเจ้าเล่ห์บนเวทีนี่จะเป็นรองทางด้านของคู่ชกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลายพยัคฆ์นี่ก็ปัจจุบันก็สูง 180 เซนติเมตรนะครับอายุ 19 ปีจากนครศรีธรรมราชชกครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่ 1 ปีใหม่เลยครับนะวันที่ 1 เดือนมกราคม 65 กับวันนั้นชก 116 นัดนี้มาชกครั้งที่ 2 ของปีนี้ก็ชก 121 ปอนด์ เคยชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 20 ครั้งนะครับนักกระดูกมวยเวทีเมืองกรุงใกล้เคียงกันเลยนะครับเคยแพ้น็อกในด้านของคู่ชกนั้น 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 1 ยกที่ 2 หรือพูดง่ายๆก็คือว่า เป็นการแพ้น็อกภายใน 3 ยกทั้ง 3 ครั้งนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน แล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 2 นะครับ การที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินการที่ผมแจ้งว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินแพ้มีสถิติการแพ้น็อกภายใน 3 ยกนี่ ทั้ง 3 ครั้งนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเนื่องจากว่า ผมชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับถ้าเกิดว่านักมวยที่มีสถิติการแพ้น็อกภายใน 3 ยกมากผมจะไม่ชี้ให้เล่นนะครับน่าจะไม่ชี้ให้เล่นก่อนชกหรืออาจจะให้รอผ่าน 3 ยกเพราะว่านักมวยที่มีสถิติการแพ้น็อกง่ายๆภายใน 3 ยกแบบนี้นี่อันตรายมากครับสำหรับการชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับ เมื่อคู่นี้ก็เคยชกกันมา 1 ครั้งครับเมื่อวันที่ 24 นะวันที่ 24 เดือนเมษายน 2564 ก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะครับผ่านมาประมาณก็เกือบ 1 ปีวันนั้นชกกันพิกัด 117 ปอนด์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับก็เป็นทางด้านของขาวผ่องศักดิ์ปิญโยนะครับเป็นฝ่ายชนะในยกท้ายๆนะครับในยกท้ายๆด้วย <coughs> ฝีมือมวยสมองมวยที่ดีกว่านะแทงละพับแทงละคาแต่ละพับแต่ละคาในทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเรื่องสูงกว่าเล็กน้อยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ถนัดนักก็เบียดชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับมาเจอ ทางเดินบางตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะฝีมือมวยเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆในทางด้านขาวพองนั้นดีกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่จะได้เปรียบรูปร่างแล้วก็ได้มวยส่งเดินนะครับนะก็คงคู่ที่สูสีพลิกไปมาสามยกก็คงจะพลิกกันไปมา100 กว่าตลบแล้วนะครับมวยคู่นี้นะครับนะแต่ส่วนตัวผมก็ยังเห็นว่าทางด้านของขาวพองศักดิ์ปิญโยครับ ฝีมือมวยวงนอกเหนือกว่านะครับนะก็วงในเหลี่ยมตัวดีกว่าน่าจะเอาชนะน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับเอาตัวรอดไปได้นะครับแบบพลิกไปพลิกมาทุลักทุเลพอสมควรนะ ก็ให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้นะสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับนะชี้ตัวเล่น ก่อนช่างยังชอบที่ทางด้านของขาวผ่องศักดิ์พิญโยนะครับนะเหตุที่ผมให้เพียง 55% เพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนั้นตัวใหญ่กว่าเยอะนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงปออุทัยหมูปิ้งมาโรยจุงเบอร์พบกับทางด้านของฝั่งน้ำเงิน2ฝั่งของเอเบกรุ๊ปมวยขึ้นที่ชกการพิกัด135 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะเสียเปรียบในเรื่องของเวทพิกัดน้ำหนักเพราะว่าอาจจะชกเวทเล็กกว่านะครับสำหรับทางด้านของปออุทัยก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวใหญ่กว่าเห็นชัดนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับนะรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับปลายๆนี่จะมียุบมีย่นแล้วก็แพ้แล้วบางครั้งบางคราวก็มียอมด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสองฝั่งของ FA Group นี่ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะเสียเปรียบช่วงชกเพราะว่าชกเวทเล็กกว่านะทรงมวยนี่ก็ฝีมือครบเครื่องครับนะ ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแล้วก็ชกวงในเก่งกว่าวงนอกด้วยนะครับนะเข่าในเหลี่ยมในนี่ก็ถือว่าจะทำได้ดีเลย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของ สองฝั่งโขงนี่ปัจจุบันอายุ 20 ปีนะสูง 170 จากหนองคายหรือว่าเป็นนักชกที่มี เชื้อชาติมาจาก พี่น้องลาวของเรานะครับนะจากประเทศลาวพี่น้องลาวนะครับนะซึ่งสำหรับผมมีพี่น้องลาวเยอะนะครับก็น่าจะได้ลุ้นได้เชียร์ทางด้านของสองฝั่งโขงกันโดยที่ผมพากราคาให้ฟังนะครับนะก็มีสถิติที่หรูหราน่าดูทีเดียวนะครับช่วงนี้นะครับก็ชนะมาแล้ว8ไฟต์ติดต่อกันนะครับนะชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก30 ครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่3แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนในเวทีเมืองกรุงนะครับมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับนักมวยขึ้นเวทีก็ร้องไปเลยครับในที่ทางด้านของสองฝั่งของเอเวกรุ๊ปมีราคาดีๆก็แต่งตัวซื้อขายบางทุนเอานะครับเข้ากอดเข้าให้ไว แต่งตัวได้ไวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะก็ให้สัดส่วนที่ทางด้านของสองฝั่งโขงจะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 65% ชี้ตัวเล่นก่อนช่างยังชอบที่ทางด้านของสองฝั่งของ FA Group นะครับ คู่ที่3ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสิงห์โดมทอง TBM ยิมพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินวัชรพลสิงห์มาวินมวยคู่นี้ก็เป็นมวยรอบม้าบินนะครับครั้งที่10นะ น็อกเอาท์ผู้แพ้ก็กลับบ้านไปผู้ชนะก็เดินทางในสายนี้กันต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของวัชรพลก็ถือว่าโชคดีนะได้ถือว่าโชคดีส้มหล่นนะครับได้มาชกรายการมวยรอบนี้นะครับปกติก็ไม่มีรายชื่อที่จะชกในรายการนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ คู่ชกเก่าๆนี่ก็ถอนแทนกันไปเยอะนะถอนกันไปเยอะก็เลย ทางด้านของวัชรพลก็เลยได้เข้ามาเสียบแทนนะครับ สำหรับทางด้านของวัชรพลก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในรูปได้เก็บการอาวุธของผู้ชกก็ถือทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับนะแล้วก็จังหวะอาวุธมวยนี่อะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับนะชกวงในนะครับผมดูว่าชกวงในนี่จะเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะ แต่ว่าช่วงนี้นี่ฟอร์มแย่หน่อยก็แพ้มาแล้ว4ไฟต์ติดต่อกันข้อมูลทางด้านเทคนิคของวัชรพลสิงห์มาวินปัจจุบันอายุ19 ปีสูง 170 จากจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นอดีตแชมป์100 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับในช่วงเวทีมวยกรุงมาก็ประมาณสัก20 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก2 ครั้งนะครับแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อน เพียงแต่ว่าช่วงนี้นี่ฟอร์มนี่อาจจะสะดุดหน่อยนะครับปลายๆนี่จะมียุบนะครับปลายๆนี่ช้าลงครับสำหรับทางด้านของวัชรพล ดูว่าร่างกายนี่ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์โดมทอง BTM ยิมนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันแต่ว่าชกเวทใหญ่กว่ามาตลอดนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องครับตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเก็บการอาวุธของผู้ชกก็ถือทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครบเครื่องอ่ะเป็นมวยที่ครบเครื่องแล้วก็อาวุธมวยก็หนักแรงนะครับนะหนักแรงแล้วก็แม่นยำทุกลูกด้วยนะครับลุ้นหล่นหลับน้ำนกได้ตลอดเลย แต่เนื่องจากว่าทางด้านของฝ่ายแดงวัชรพลสิงห์มาวินยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงผมเชื่อว่ามวยคู่นี้นี่น่าจะยืนระยะกันครบ5ยกวัดใจกรรมการนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสิงห์โดมทองปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 173 เซนติเมตรจากปัตตานีชกครั้งล่าสุดในพิกัด 124 ปอนด์เลยอ่ะแล้วก็ผลงานนี่ชนะมา5 ไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 30 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 6 ครั้งในยกที่ 3 4 มากที่สุดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันนะครับนะเพราะนี้มวยคู่นี้ต่างฝ่ายต่างไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคู่มวยที่ยืนระยะครบ 5 ยกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับทางด้านการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินดีกว่าเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่มาเสียบแทนนะครับนะแล้วก็ผลงานของทางด้านสิงห์โดมทองช่วงนี้นี่กำลังสดกำลังแรงนะครับนะชกอยู่เวทีมวยอ้อมน้อยประจำส่วนทางด้านของฝ่ายแดงก็นานๆจะได้มาชกทีหนึ่งนะครับนะดูว่าการชกกลางวันตอนเที่ยงบ่ายๆนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะคุ้นชินกว่าแล้วก็สภาพร่างกายนั้นแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าด้วยนะครับนะก็ให้ทางด้านของสิงห์โดมทองครับมีโอกาสที่จะชนะในนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่น ก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสิงห์โดมทอง TBM ยิมนะครับ คู่ที่ 4 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสิงห์วิเศษภูเก็ตมวยภูเก็ตสิงห์มวยไทยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับนะเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับซึ่งเป็นคู่มวยอัปเดตล่าสุดนะครับนะสำหรับทางด้านของสิงห์วิเศษนี่สิงห์วิเศษนี่เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวเลยนะทรงมวยนี่ฝีมือบุบุญเข่าในครับรูปรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกจะทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในดูว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะคือเก่งทั้งนอกทั้งในเลยสำหรับทางด้านของสิงห์วิเศษแต่ว่าดูว่าวงนอกจะดีกว่านิดๆนะครับนะข้อมูลทางด้านเทคนิคนี้ปัจจุบันอายุ 21 ปีจากจังหวัดตรังนะครับนะชกล่าสุดใน 115 ปอนด์แต่ว่านัดนี้มาชก 113 ปอนด์แต่ว่าชกครั้งล่าสุดนั้นคู่ชกเป็นมวยมาแทนนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ 6 ครั้ง เคยแพ้น็อกให้แก่ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 1 ครั้ง และก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธมวยนี่ไม่ได้หนักแรงมากนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นี่ ยังไม่รู้ว่าเป็นนักมวยคนไหนกันแน่นะครับนะเพราะว่าเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับเอาไว้ในกลุ่มหลังช่างหลังช่างเดี๋ยวผมก็จะสรุปมวยให้อีกทีหนึ่งนะครับนะแต่ว่าตอนนี้หาแล้วหาไม่เจอนะครับนะเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะก็ขอเวลาไปสืบค้นข้อมูลกันนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการมวยช่อง3ซึ่งต้องบอกว่ามาช้านะครับนะเพราะว่าคู่มวยของทางด้านช่อง3นั้นไม่เรียบร้อยนะครับมีมวยป่วยมาถอนมวยเปลี่ยนถอนแทนกันเยอะพอสมควรเลยนะแต่ว่าเมื่อมีข้อมูลเมื่อคู่มวยเรียบร้อยผมก็รีบมาลงคลิปให้ทันทีนะครับนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะว่า ผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่คู่มวยเรียบร้อยเมื่อไหร่แบบไหนอย่างไรผมก็จะได้ลงคลิปให้ทันทีท่านก็จะไม่พลาดนะครับนะคลิปที่ผมลงให้เพราะว่าถ้ากดกระดิ่งไว้ก็จะเสิร์ฟกันถึงบ้านเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับนะขอบคุณกำลังใจที่ทำให้มีคลิปนี้ขึ้นมาทาง YouTube ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมชี้เล่นชนะ 4-0 ก็รับโบนัสทันทีครับ1กำปั้นแล้วก็ขอบคุณพักยก77นะที่สนับสนุน ช่องนี้อย่างเป็นทางการแต่งเป็นทางการนะครับแล้วก็สนับสนุนให้มีคลิปหลังช่างนะครับมีคลิปหลังช่างช่อง7ในตอนเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะครับนะก็ติดตามกันได้นะครับนะก็มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกนะครับนะ add ไลน์ไปที่ @pakyok77 นะครับนะก็การันตีในเรื่องของการเงินเบิกถอนไวสมาชิกผมนี่ใช้บริการกันมากเลยครับตอนนี้แจ้งผมมาว่าเบิกถอนไวมากๆเลยนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ